สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมเมื่อนี้นะครับกสิภาพี่น้องเวิงควายงามราคาดีๆเช่นเคยนะครับผม เมื่อนี้ครับผมพาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายของพ่อยุ่งนะครับบ้านโพนงามอำเภอท่าบ่อนะครับจังหวัดหนองคายนะครับผมเมื่อนี้พ่อเพิ่นมีควายงามมาฝากอยู่3ตัวนะครับเป็นแม่พันธุ์และก็สาวน้อยนะครับผมเดี๋ยวจังไดสิเข้าไปสอบถามข้อมูลกับพ่อเพิ่นนะครับว่าสิเปิดราคาไหนเนี่ยนะครับผม สวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ
นะครับผมแนะนำตัวนะพ่อ
ครับผมพ่อยุ่งบ้านพนงามครับ
ตำบลยังพ่อเนี่ย
ไอ้ตำบลบันทอนอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายครับ
ครับผมมื่อนี้มีควายมาเปิดที่3ตัวนะพ่อเนาะ
ครับผมมีควายเปิดอยู่3ตัว
เอาตัวแรกก้อนนี่พ่อเป็นแม่พันธุ์บ่เนี่ยพ่อ
ครับตัวแรกเป็นแม่พันธุ์ครับเนี่ย
เพิ่นมีซื้อบ่เนี่ยพ่อ
มีครับมีไอ้งามใจครับ
แม่งามใจเป็นลูกสาวของใครพ่อ
ซื้อแม่งามใจครับ เป็นลูกสาวของเพชรอุบลครับ
นี่บอกใบเกิดเพิ่นนะ
ครับใบเกิดมีพร้อมเรียบร้อย
นะครับผมแม่งามใจเป็นลูกสาวของเพชรอุบล
ครับผม
นะครับเท่ากับว่าเป็นหลานเพชรอุดรเนาะ
ครับผม
นะครับผมแม่งามใจนี่เพิ่นได้ลูกตัวแล้วพ่อ
ได้ลูกเขาก็ได้ตัวเดียวครับตัวแรก
แบ่งไปแล้วบ่ครับ
ขายแบ่งไปแล้ว
จักเดือนพอ
4 เดือนครับ
แม่งบอกนุ่มเลยตัวนี้แต่ว่าพี่น้องเพิ่นมักหลาย
ครับผม ครับพี่น้องเพิ่นมักหลาย
ก็เลยแบ่งไปแล้วเป็นลูกตัวเมียตัวผู้พอ
ครับผม ตัวผู้ครับ
ตัวผู้เนาะ
ครับผม
ในท้องคือว่างอยู่สถานตอนนี้
ท้องว่างครับ
คันพี่น้องได้ไปกะเลือกพ่อใส่เอา
ครับ
นะครับผมท้องที่2ว่างนะครับผมอ่ะเพิ่นสูงแล้วนี่พ่อ
สูง137ครับ
บหลุดเนาะ
ครับบ่หลุด
137มาตรฐาน
ครับมาตรฐาน
เอามาเบิ่งความงามของแม่งามใจก่อนที่เห็นชัดเจนคือนี่ครับผมอัตลักษณ์เพิ่นเด่นชัดเจนเบื้องหน้าเขากลมนิดนึงพ่อเบิ้งให้เพื่อนพี่น้องเบื้องหน้าเขานะครับเขาซ่อนสวยตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอมีครบนะพ่อเนาะ
ครับผมครบ
อกบักเผาเด่นนะครับยังอีสูงไปหนาอยู่ครับนี่เพราะว่าเพิ่นอกเผาเพิ่นยัง
ครับผม
นะครับเป็น ยันอยู่นะครับยังบ่ตึงเพียนะครับแต่ว่า เพิ่นสูง137แล้วนะพ่อเนาะ
ครับผมสูง 137
ลูกแรก นะครับผมถุงเท้าขาวข้างอะไรมีครบ นะครับที่เห็นชัดเจนคือลำตัวยาวนะครับเป็นควายที่
ยาวนะ
หนาหนังหนาสายใหญ่นะพ่อเนาะ
ครับผม
สายเพชรอุดรเพิ่นก็ได้เจ้าเนื้อมาเนาะ
ครับผม
นะครับแล้วก็มีความยาวความสำหรับแม่นี่ มาเบิ้งท้ายกันนะครับนี่
ถ่ายก็ดี
ท้ายเปิดดีท้ายมะนาวตัดได้พอเนาะ
ครับผมถ่ายเปิดดี
เอาเบิ้งนมเพิ่นครับพี่น้องยังมี <laughs> ยังไข่ๆอยู่ครับนี่ ยังนมไข่อยู่เลยเพิ่นพี่น้องมาขอแบ่งไปได้พอ
เขาก็ไปได้อาทิตย์กว่าๆนะ
นะครับผมลูกที่สองก็ให้พี่น้องไปพัฒนาเอาเนาะ
ครับ
จะได้เลือกพ่อใส่นะครับจะได้จินตนาการในการพัฒนาเอาเพราะว่าแม่พันธุ์ตัวนี้ได้ความหนาความยาวแล้ว นะครับท้ายเพิ่นก็ดีประกันตามนี้ทุกอย่างนะพอเนาะ
ครับผมประกันตามนี้
ขาทกหางดอกบ่มีเนาะ
บอครับ
ประกันตอนนี้ไว้เบิ่งเอาพี่น้องครับถุงเท้าขาวถึงขาดกับไรทั้งสี่ขานะครับผมอกเผานี่ใหญ่เลย
ครับ
นี่ครับหนาชัดเจนนะครับมาเบิ่งตัวจริงกันเลยนะครับนี่ มีความหนาความเด่นของเพิ่น นะครับแม่งามใจ
ครับผม
สูง137ลูกสาวเพชรอุบลเนี่ยทองที่สองยังว่างสิเปิดราคาเลยพ่อ
150,000 บาทครับ
150,000ราคานี่ก็ต่อในนะพ่อเนาะ
ครับผม ครับต่อรองกันได้ครับ
ต่อรองราคาได้สำหรับราคานี่
ครับ
เอาบอกเบอร์พี่น้องไหมนะพ่อ ครับ
0889491263 ครับ
ของพ่อยุ่ง
ของพ่อยุ่ง
นะครับบ้านพลงาม
ครับผม
เปิดตัวแรกไว้แม่พันธุ์สวยๆครับแม่งามใจสูง137ลูกสาวเพชรอุบลนะครับผมเป็นหลานเพชรอุดรเนี่ยผู้ใดอยากได้สายเจ้าเนื้อนะครับไปพัฒนาสายพันธุ์กัน นะครับมีใบเกิดชัดเจนนะพ่อเนาะ
ครับผม
นี่ผสมหลอดผสมเพิ่นนะครับผมเพิ่นจักปีแล้วครับนี่
กล้วย5 ปีครับ
ควาย5 ปีเนาะ
ครับผม
ที่เขา5 ปีเพราะว่ากำหนดคลอดเพิ่นเนี่ยครับผมปี60 นะครับ4
ครับผมที่เข้า5 ปี ครับผม
ปีกว่าแล้วที่เขา5 ปีแล้ว
ครับ
นะครับผมแต่ว่าเพิ่นเพิ่งได้ลูกแรกไป นะครับทองสองกับพี่น้องไปพัฒนาเอานะครับเอาตัวแรกนะครับ 150,000กะต่อรองราคาได้สำหรับราคานี้เดี๋ยวเราเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผมเอาครับผมมาเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับเป็นแม่พันธุ์ประกันทองนะพ่อเนาะ
ครับผม ครับผม
นะครับมีซื้อบ่เนี่ยพ่อ
ซื้อมีครับงามตาครับ
แม่งามตานะครับแม่งามตานี่เพิ่นเป็นเล่าก่อมาข้างไหนพ่อ
ครับ เป็น เราก่อมาจากทางอุดรหมดแล้วครับ
เป็นควายงามทางด่วนนะพ่อเนาะ
ครับครับผม
เพิ่นได้ลูกตัวแล้วพ่อนี่
ไอ้ท้องที่3ครับ
ทองที่3ที่ว่าประกันไว้
รับประกันได้
แล้วก็เพิ่นสูงอะไรไหมพ่อ
สูง140ครับ
140กับบุรุษนะพ่อเนาะ
ครับผม
ประกันความสูงที่ 140นะครับผมท้องที่3นี่
ครับผม
ตัวท้องร้อย
เรียบร้อยแล้วครับ
ของลุงเจริญนะครับผม ลุงเจริญนี่เป็นสายทางอุทัยนะพ่อเนาะ
ครับผม
นะครับเป็นพ่อพันธุ์ทางสายอุทัย นะครับมาใส่กับแม่งามตา นะครับผมท้องที่3ตรวจท้องเรียบร้อยตั้งแต่ นะครับผมเดือน6เดือน6กับ จักเดือนแล้วพ่อนี่4ป่ะ
4 เดือนครับ
4 เดือนแล้วเนาะ3-4 เดือนประมาณนี้
ครับผม ครับผม
นะที่ว่าประกันไว้
ครับผม
ค้มตัวมาป่ะพ่อ
ความโตครับ
ผสมจริงครับนี่ผสมจริงไว้
ผสมจริงครับ
นะครับผมประกัน100%เลยเนาะท้อง
ครับ
อันนี้ครับผมเท่ากับว่าคมนี่ซื้อ1ได้ 2เอามาเบิ่งความงามของเพิ่นนะครับเป็นเขาขั้นซ้อนหมดนะพ่อ
ครับ ครับ
เขาขั้นซ้อนสวยเนาะนะครับผมตาแต้มเด่นชัดเจนอ่องคอ2เซนโอเผาใหญ่ไอ้แม่นี่ไอ้มิตรนีพ่อเนี่ยพ่อ
มีครับ มีเป็นควายหานมครับ
ตรงไหนพ่อ ควายหานม
ครับผม
หานมนี่เพิ่น กะชิบ่ให้ลูกเก่งอยู่บ่
โอ้แห้งได้กินหลายตัวนม
ยังได้กินหลายนะพ่อเนาะ
แห้งได้กินหลายตัว
อ๋อแต่ว่าขาทกขาถอนหางดอกประกันไว้
บ่มีครับประกันได้เลยครับ
ที่ว่าเพิ่นนั่นมากก็คือหานม
ครับผม
เดี๋ยวสิไปเบิ้งหานมนะครับนี่เบิ้งแต่ว่าเบิ้งหน้าตาหน้าเขาเพิ่นนะครับเขาขั้นซ้อนสวยตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอเด่นชัดเจนขวนสองขวนหามเงินหามทองมีนะครับผมท้อง3-4 เดือนแล้วเนาะ
ครับผม
นะครับที่ว่าประกันไว้ท้องที่3นะครับแข้งขาดีเบิ้งเล็บเพิ่น
เล็บดีครับ
เล็บมนงามดีเล็บน้อยกอดเขาในสวยนะครับถุงเท้าขาวคาดกำไรมี อ่ะมาเบิ้งทางท้ายกันท้ายใหญ่
ครับถ่ายไง
สวยนะครับนี่พุ่มหางนี่คือนมเพิ่นหาเต้าเดี๋ยวผมให้พี่น้องเบิ้ง เดี๋ยวผมกับค่อยได้เห็นด้วยกันนมหาเต้า นี่ครับผมนี่คือนมหาเต้า นะครับถือแถมนมไม่พร้อมนะครับนี่ได้ก็เคยดูดนมเก่งอะเนาะเพราะว่า <laughs> ซีเต้าก็ถือว่าใจลูกเก่งแล้วก็หาเต้าก็สีให้ลูกเก่งเก่าๆนะครับนี่เบิ่งเอา
ไอ้ลูกที่ติดมันเป็นลูกผูกันมันเพิ่นบ่ให้เป็นลูกของเก่าเจริญ
ครับเพิ่นบ่ให้เลย
บ่ให้ครับ
ว่าใจลูกเก่งเหลือเกิน
ใจลูกเก่ง
แล้วก็ได้รุ่นลูกที่สามก็คือเป็นรุ่นลูกสาวของลุงเลยเนาะ
ครับผม
ลุงเจริญนะครับผมเอาเบิ่งขวัญฟังนี่กัน ขวัญเกี่ยวงามนะครับนี่สองขวัญหามเงินหามทองตกตรงนี้ นะครับอ้างดีลำตัวยาวสีขนเพิ่นเป็นสีขน
สีเหล้าครับ
สีดอกเหล้าเนาะพ่อสีสวยพร้อม
สีดอกเหล้า
เอาแม่งามตานะครับผมสูง140นะครับหาเต้านะครับ สูง140ประกันทองไว้ผสมจริงของลุงเจริญนะครับผมสิเปิดราคาได้พอ
ไอ้150,000 บาทนี่ครับ
150,000
ครับผม
ซื้อหนึ่งได้สองนะพอเนาะ
ครับผม
นะครับได้ไปรุ่นลูกของลุงเจริญนะครับผม ราคานี่ก็ต้อนอีกวะพอ
ต่อรองกันได้ครับ
ต่อกันได้ที่เก่านะพอเนาะ
ครับผมต่อรองกันได้
โทรมาต่อรองพูดคุยกับพ่อยุ่งเลยนะครับบอกเบอร์พี่น้องอีกรอบนึงพ่อ
ครับเบอร์ก็088ครับ9491263ครับ
ของพ่อยุ่งเนาะ
ครับของพ่อยุ่ง
นะครับเปิดแม่พันธุ์ตัวที่2ไว้สูง 140ประกันท้องนะครับผม
ครับ ประกันท้อง
นมหาเต้าพร้อมนะครับนี่สวยๆ นะครับผมแม่พันธุ์นี่ลำตัวยาวใหญ่หนา นะครับทองของลุงเจริญกะ150,000กับต่อรองกันค่าได้นะครับสำหรับราคานี้
ครับผมต่อรองกันได้
เดี๋ยวเบิ้งตัวสุดท้ายกันนะครับผมเอาครับผมมาเบิ้งตัวสุดท้ายกันนะครับผมเป็นสาวสวยเนี่ย สาวสวยตัวนี้มีซื้อบ่เนี่ยพ่อ
มีครับไอ้ หงยกครับชื่อว่าหงยก
น้อง หงยก
ครับ
เพิ่นอายุหลายไหมครับนี่
ได้14 เดือนครับ
14 เดือนกับปี2 เดือนเนาะ
ครับผม
เพิ่นเป็นลูกสาวของใครพ่อ
เป็นลูกสาวของหยกจูเนียร์ครับ
ยกจูเนียร์
ครับ
นะผมเพิ่นสูงหลายไหมครับนี่
ไอ้สูง131ครับ
131นี่คือใบของเพิ่นเนาะ
ครับผม
ใบเกิดของน้องหงยก อันนี้คือหมายเหตุไว้นี่คือใบเก่ามันหาย
ครับผม
ใบที่มีหลอด
ครับ
แต่ว่าเพิ่นออกใบมาให้ใหม่มีตาประทับของเจ้าของควาย
ครับ ครับผม
นะครับผมเพิ่นออกเส้นให้ใหม่เลยนะครับ ของน้องหงยกนี่เป็นลูกของยกจูเนียร์ นะครับผมนี่อยู่ควายงามอุดรห้อยเนาะ
ครับ
ยกจูเนียร์นะครับผม ได้ออกมาเป็นน้องหงยกนะครับปี2 เดือน
ครับผม
สูง
สูง131
131นะครับอ่ะเดี๋ยวมาเบิ้งหน้าตาของเพิ่นนะครับอัตลักษณ์เด่นชัดเจนนะครับตาแต้มแก้มจ้ำ นะครับขวนดีนะครับผมเบิ้งเอานะครับนี่ที่เห็นอีกอย่างหนึ่งคือเพิ่นมีความหนานะพอเนาะ
หนาครับ
หนามากๆเลยครับหนาตึ๊บ
หนาแล้วก็อ่าง
อ่างใหญ่นะพอ
ไง
แล้วขวนดีพร้อม
ขวัญดี
เบิ้งเอานะครับนี่ผู้ใดที่อยากได้ลูกสาวยกจูเนียร์ นะครับผมสวยๆเลยนะครับเบิ้งคอเพิ่นตันเยอะๆนะครับหัวโหนกหัวท้องสวยนะพอเนาะ
ครับผม
นี่ครับคอใหญ่คอตันคอหนานะครับเบิ้งเอาขวานเกี่ยวมานะครับเกี่ยวมาตรงนี้เป็นอย่างขวานท่อนี้กันจ้องพอตรงกลางนี่
ครับผม
แล้วเกี่ยวมาสองขวานหามเงินหาทองเนาะเบิ้งอ่างเพิ่นพี่น้องครับนี่อ่างใหญ่เสือเกิน อาจุงไปพ่อ จูงไปข้างหน้าเนี่ยผมจะอ้อมให้พี่น้องเบิ้งถ่ายเบิ้งอย่างถ่ายเบิ้งเน่าตัดสวยงามนะครับผม
ครับ ท้ายบักเน่าตัด
ถ่ายเบิ้งเน่าตัดเลยครับ
บ่มีตัวคือบ่ละเนี่ย
กกหางพุ่มหางเป็นหัวเนาะ
ครับผม ครับหางลึกดี
หางใหญ่นะครับเป็นหางลามนะครับนี่ฟังนี่เกี่ยวขึ้นกันนะครับนี่
ครับผมคือกัน
เกี่ยวหากันนะขวัญดีมากๆนะครับนี่เบิ้งเอาแผ่นหลังใหญ่เนาะ นะครับผมสวยงามนะครับนี่แข็งแรงนะครับเบิ้งเอาผู้ใดที่อยากมองหาแม่พันธุ์แม่บอกในอนาคต นะครับไปยืมเป็นแม่พันธุ์ได้สบายตัวนี้ครับผมเพราะว่าเพิ่นได้ความโครงสร้างที่ ใหญ่หนานั่นแหละกะอัตลักษณ์เด่น ลูกสาวนะครับน้องหงยกลูกสาวยกตัวเนี้ย
ครับผม
นะครับมีหลักฐานชัดเจน
มีหลักฐานชัดเจน
ปี2 เดือนสูง 131สิเปิดราคาเลยพ่อ
ครับ 270,000ครับ
270,000
ครับผมต่อรองได้ครับ
ราคานี่ก็ต่อในนะพ่อเนาะ
ครับ
ผู้ใดที่อยากได้มองหาแม่พันธุ์แม่บล็อกในอนาคตนะครับสายเลือดชัดเจนลูกสาวยกตัวเนี้ย
ครับ
ไปยืนเป็นแม่พันธุ์แม่บล็อกนะครับ270,000กะต่อราคากันได้ ทุกตัวนะพ่อเนาะ
ครับผม
ตอนนี้ทุกตัวมาเบิ้งตัวจริงกันได้
มาเบิ่งตัวจริงกันเลย
อยู่บ้านยังบอกพี่น้องนะพ่อ
บ้านพ้นงามครับไอ้ตำบลบรรทอนอำเภอท่าบ่อนี่แหละครับ
นะครับจังหวัดหนองคายเฮาเนาะ
ครับผม
มื่อนี้เปิดด้วย3ตัว
เปิดอยู่3ตัวครับ
มีตัวของงามๆนะครับผมว่าจะเป็นแม่งามใจ นะครับที่ว่าทองสองยังว่าง นะครับ
ครับผม
สายเพชรอุดร
ครับ
ลูกสาวเพชรอุบล
ครับผม
150,000
ครับ
แล้วก็แม่งามตา
แล้วก็แม่งามตา
ท้องประกันท้อง
ประกันท้องได้แล้วครับ
สูง 140นะครับผม150,000ด้วยกัน
ครับ ครับผม
ปิดท้ายด้วยน้องหงยก หงยกนะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับหงยก
น้องของยกลูกของยกจูเนียร์
ลูกของยกตัวเนี้ยนะครับ270,000 ต่อในทุกตัวมาเบิ้งเอาพี่น้องครับมีงามๆครับมันนี่อยู่3ตัว
ครับผม
นะครับเอาสำหรับที่นี่ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามเราชมกันนะครับขันมีควายงามราคาดีกสิภาพพี่น้องเบิ้งมารับชมกันเคยนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องณัชชาพาเที่ยวไว้นะผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ